ค่ะ สวัสดีค่ะ เต้ยนะคะ ก็สำหรับเรื่องรักของเรา The Moment นะคะ ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เต้ยรู้สึกดีใจมากๆที่ได้เล่นเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายความสามารถมากๆค่ะ เพราะว่าเราต้องเล่นแบบเป็นหนังรักที่ไม่มีคำว่ารักเลย เราต้องแสดงออกทางสีหน้าแววตาพูดน้อยมากๆค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับรักของเรา The Moment ค่ะ จะเป็นโมเมนต์ของ3คู่ใน3เมืองนะคะที่เราได้ไปเจอใครบางคน ใครอีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกกับเขามากๆ ทั้งๆที่เราเองก็แบบมีคู่ของเรา มีคนของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ดูคิดว่าน่าจะโดนกับใครหลายๆคนค่ะ ความรักของเต้ยนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเกี่ยวกับหญิงชายเท่านั้นค่ะ เวลาเราจะทำอะไรเนี่ย เราต้องทำด้วยความรักค่ะ แล้วก็เหมือนแบบถ้าเราอินกับอะไรเรารักในงานที่เราทำครอบครัวของเราอะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะออกมาดีแน่นอนค่ะ ก็ความรักของเต้ยก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ